สวัสดีครับ พบกับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพาเช็คมอเตอร์ เครื่องซักผ้าถังคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ถังปั่นหมาดนะครับ ในมอเตอร์ เครื่องซักผ้านะครับ ของในโซนของถังปั่นหมาดนะครับ จะมีแจ็คอยู่3ขั้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีแจ็คอยู่3ขั้วนะครับ แล้วก็ จะมี nameplate บอกอยู่ตรงที่มอเตอร์นะครับ ถ้าโชคดีมอเตอร์ ไม่เปียกไม่มีสนิมนะครับ ก็ nameplate มันก็จะอยู่ครบนะครับ nameplate ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น nameplate นะครับ nameplate ของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆอีกนะครับ ครับมาดูใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็น รุ่นนะครับ XTD 150A นะครับ ก็จะเป็นไฟ 220 ถึง 240 โวลต์นะครับ capacitor ตัวนี้ 6 ไมโครนะครับ ตามที่บอกนะครับ 6 ไมโครนะครับ แต่ capacitor ที่ผม แกะมาดูครับ จะเป็น capacitor 7 ไมโครนะครับ ก็ใช้เพิ่มได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ จะมีบอกนะครับ ตรงมอเตอร์นะครับ ที่สัญลักษณ์นะครับ3สายไฟ3เส้นนะครับ เส้นบนจะเป็นดำเหลืองนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น สีเทา ข้างล่างสุดก็จะเป็น สีขาวนะครับ ไว้นะครับ ก็ตามภาษาอังกฤษเลยนะครับ คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ จะจ่ายไฟนะครับ ตรงที่ขั้ว สายสีเทานะครับ gray นะครับ สีเทานะครับ สายตัวนี้จะวิ่งไปที่ capacitor 1แวะเข้าหา capacitor ก่อนนะครับ แล้วก็ จ้ำเป็น3ทางวิ่งไปหามอเตอร์นะครับ ส่วนข้างล่างสุดนะครับ ไว้ สีขาวนะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ เข้าไปหามอเตอร์เลย แล้วก็ข้างบนสุดนะครับ มันก็จะออกจาก capacitor นะครับ เข้าไปที่มอเตอร์เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องผ่านเป็นทาง3ทางเหมือนกับตัวสีเทานะครับ เพราะว่าตัวสีเทาจะเป็นจ้ำแยก เป็น3ทางนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ จิ้ม ทั้ง3ขั้วนี้นะครับ ต้องมีความต้านทานขึ้นนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ตรง200นะครับ ผมจะจิ้ม ขั้วสีขาว กับขั้วสีดำเหลืองนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ของ LG นะครับ ค่าความต้านทานระหว่างสีขาวกับดำเหลืองอยู่ที่ประมาณ 72 นะครับ จากนั้นย้ายสีแดงนะครับไปเสียบตรงกลางตรงสีเทานะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เงียบนะครับ แล้วจากนั้นก็ผมจะเช็คสีขาวกับ สีเทา เช็คให้ครบทั้ง3เส้นนะครับ ก็ไม่มีขึ้นนะครับ สายขาดหรือเปล่ามอเตอร์เสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค ก่อนนะครับ ก็ค่าความต้านทานก็ตั้งไปที่200นะครับใน ถ้าใครมีมิเตอร์ก็ตั้งไปที่คูณ10กับ คูณ10ก็ได้ หรือว่าคูณ100ผมจะเช็ค ผมสงสัยได้เหลือเกินนะไอตัวสีน้ำตาลนี่นะ มันจะมี3เส้นอย่างนี้นะครับ3เส้น ผมจะเช็คสีขาวก่อน ผมจะเช็คสีขาวก่อนโดยการดึงนะครับ ดึงพอเบาๆนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นท่อกันความร้อนนะครับ ท่อขาวเนี่ย ผมก็ลองดึงนะครับ ดึงแล้ว โอเคนะครับ ไม่ขาดในนะครับ อันนี้ จะเป็นการเช็คโดยการดึงดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า อันนี้สีดำเหลือง ก็แน่นดีนะครับ สองเส้นนี้ผ่านเหลือเส้นสุดท้ายก็จะเป็นเส้น สีเทา สีเทาคาดเหลือง ผมก็จะดึงสายดูนะ เกิดปัญหาแล้วครับตรงนี้ ผมเจอปัญหาแล้วนะครับ ทำไมสีเทาดึงออกมาได้เรื่อยๆอ่ะ เอาดูสิครับ สีเทามันดึงออกมาได้แล้วต้องมีขาดในแน่นอนเห็นไหม ขาดในหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ขาดแบบข้างในด้วยนะครับ ไม่เหลือต่อให้ต่อไว้ด้วยนะครับ นี่ครับปัญหา ที่ผมเจอนะครับ ก็ไม่รู้แล้วครับ ก็ต้องรื้อดูข้างในนะครับ ว่าจะต่อได้หรือเปล่านะ เสียหายเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าต่อไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ ก็เหลือแค่ต่อนะครับ นี่เป็นแจ็คนะครับ นี่นะครับ ขาดไปหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือ สายสีเทานะครับทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ บิดสวิตช์แล้วเงียบไปเลยนะครับ นี่นะครับ จุดนี้นะครับ ก็เป็นวิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าหากมีงบนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้เอาไปเทียบได้นะครับ เอาไปเปลี่ยนนะครับ ส่วน วิธีการถอดเปลี่ยนมอเตอร์ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับตามคลิปเก่าๆนะครับ ผมเคยทำไว้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเช็คมอเตอร์นะครับสำหรับการเช็คสายขัดในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คสายขัดในแหละ หรือว่ามอเตอร์เสียจุดไหน เราก็พบปัญหาแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ